Lumin จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาดูน้องง่วงนะครับ ที่บูธ ChangAn นะครับ เขามี สอง ตัวที่เขาแต่งไว้แล้วนะครับ แต่งใส่ลวดลายสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับ ไปไปดูกันเลยเมียวเมียวเมียว
I was busy thinking.
ผมอยู่ที่บูธ ChangAn นะครับ วันนี้เดินมาดูน้องง่วงนะครับ ตั้งใจมาดูเลย น่ารักมากๆนะครับ เรามาที่ Changan Lumin นะครับ เขาจะมี สอง รุ่นนะเพื่อนๆ รุ่นสี่เจ็ดเก้า
น่ารัก
นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชาร์จช้านะครับ
น่ารักน่ารัก
ชาร์จ เอ ซี อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า แต่ว่าสวยนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว สี่เก้าเก้า นะครับ จะเป็นตัวชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ครับ ชาร์จช้า ชาร์จเร็ว ได้ทั้งคู่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูรอบๆกันหน่อยนะครับ นี่เลยทุกคน
มาดูสเปคกัน
เขาแต่งไว้สองรุ่นนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาแต่ง ใส่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ไว้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัว เอ ซี ทั้งคู่นะครับ ที่เขาแต่งไว้นะครับ ส่วนตัวที่ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับ ก็จะเป็นตัวสีเดียวนะครับ สีปกตินะครับ เขาโชว์อยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่เขาใส่แต่งสติ๊กเกอร์เนี่ย เห็นอยู่ สองคันนะครับ ก็คือคันนี้กับอีกคันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนวัสดุข้างในก็ได้อยู่นะครับ
เอาโซน
มันน่ารักอ่ะทุกคน
มันก็น่ารักดีแหละนะครับ มองออกไป
มีความแบบมินิมอล มินิมอลนะครับ
นอกเอ๊
เห็นไหม ลองดูสิ ผมก็เดินไปถ่าย เพราะว่ามันสะดุดตามากๆ น้องน่ารักจัดเลย
ก็ได้อยู่นะไปดูข้างหลังกัน
นะครับ ตัวปุ่มต่างๆก็โอเคนะครับ ดูเอาเองแล้วกันนะเพื่อนๆ
ครับ
เดี๋ยวผมปล่อย
เอ้ย
footage ที่คุยกับ
มันเป็นสองประตูเนาะ
ทางเซลล์แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ฟังว่าผมคุยอะไรกับเขานะครับ นี่ระยะทางการวิ่งนะครับสามร้อยหนึ่ง
แล้วก็พับเข้าไป
กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะ
ผมว่าตบเข้ามาหน่อยครับอ๋อแล้วลองเลื่อนทางนี้มันมันติดขาไหมอ๋อ
เดี๋ยวลองนั่งแบบนั่งขับปกติก็ได้
อะครับพี่แล้ว
ก็จะประมาณนี้
อ๋อ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ติดพอดีเพราะเราขาสั้น
<laughs> อาจจะแบบว่ายากหน่อยสำหรับคนตัวสูง
ถ้าคน
ใช่ค่ะ
สักสักร้อยแปดสิบนี่น่าจะน่าจะแย่น่าจะแย่แล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยความที่รถมันแบบว่าเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามันตัวนี้มันเป็นมันชาร์จ ดี ซี ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเป็นตัวนี้มันมีสองรุ่นค่ะ เป็น เอ ซี อย่างเดียวกับ เอ ซี กับ ดี ซี ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวที่นั่งอยู่นี้ตัวนี้น่าจะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เป็น เอ ซี ที่ชาร์จเขาจะอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเป็น เอ ซี กับ ดี ซี ที่ชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ่าน่าจะใช่มั้งเพราะว่าสี่เจ็ดน่าจะเป็นตัว <laughs> ตัวท็อปไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ ถ้าสี่เจ็ดตัวรองค่ะ
เอาตัวรองเหรอครับ
ถ้าสี่ถ้าตัวท็อปสี่เก้าเก้าค่ะ
อ๋อสี่เก้าน่าจะ
ใช่ค่ะ
ไอสี่เจ็ดนี่คือตัวตัวตัวเริ่ม
ตัวเป็นเอ ซี อย่างเดียว
อ๋อเอ ซี อย่างเดียวชาร์จบ้าน
คือจริงๆมันเหมือนมันเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันต่างกันแค่
อ๋อ
เอ ซี กับ ดี ซี
ชาร์จบ้านอันนี้ชาร์จบ้าน
มี เอ ใช่ค่ะ จริงๆชาร์จชาร์จข้างนอกก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้มีชาร์จเร็วเท่านั้นเอง
อ่า เคนอยู่นะ
ใช่ น่ารักสีข้างในก็น่ารัก
อ่า ไปครับ
ค่ะ
<laughs> ปล่อยผมออกไป
<laughs>
โอเค
ค่ะ
อีกสีหนึ่งเขาก็แต่งสวยนะ
ค่ะ น่ารัก
อันนั้นอ่ะ
แล้วแต่เลือกแต่งได้เลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าเขามีลายแต่งให้ด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ อันนี้ ต้องเราเลือกเองได้ค่ะตรงนี้อันนี้เขาทำมาให้ดูเฉย
อ๋อ ว่าประมาณนี้
ๆใช่ค่ะว่าประมาณนี้น่ารัก
แต่ข้างในเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าอันนี้มันชาร์จเร็วได้
อ่า
แต่อันที่ใช่ใช่ตัวอันนี้ใช่ตัวท็อปไหม
ตัว ไม่ใช่ค่ะถ้าเป็นถ้าตัวชาร์จเร็วจะอยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นง่วงอันนู้น
ใช่ค่ะ จะอยู่ฝั่งขวามือ
อ๋อ
ถ้าตัวชาร์จเร็วตัวชาร์จจะอยู่ขวามือ แต่ถ้าตัวชาร์จปกติชาร์จจะอยู่ซ้ายมือ
อ๋ออันนี้คือชาร์จปกติแต่ให้ดูสีเฉยๆว่าเขา แรปมา อ๋อ เขาจีบมาอยู่ ยอดจองเป็นไงครับ
ก็ ดีค่ะพอ
อ่า
โอเคอยู่แต่ว่าด้วยความที่คู่แข่งค่อนข้างเยอะ
อ๋อ <laughs> น่าจะเยอะไปเรื่อยๆนะ น่าจะเหนื่อยนะ ดูอีกสีหนึ่งอันนี้คือตัวท็อปเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเนาะข้างในเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ดูสีเฉยๆอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ข้างในจริงๆมันเลือกภายในมันเลือกสีได้ ใช่ มีสีให้เลือก สีครีมสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อแต่ข้างในมันสีมันจะไม่เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นตัว ตัวตัวท็อปเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนั้นชาร์จ สองอ่า เอ ซี กับ ดี ซี เหมือนกัน ตัวนี้จริงๆข้างใน
JS14 Artworks นะครับเพื่อนๆดูได้เลยคลิปไหนชอบก็กดเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support รายเดือนก็ได้นะพอกดเข้าไปเนี่ยลิงก์ก็จะถูกแปะไว้นะฮะด้านล่างนี้นะครับผมก็จะแปะไว้นะฮะเดี๋ยว pause ก่อนนี่เลย คำอธิบายแล้วก็คำเตือนผมก็จะแปะไว้ตลอดแหละนะครับเดี๋ยวแบงค์ชาติเขาว่าเอานะครับ เอ่อเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ถึงภัยมืดของบัตรเครดิตนะ ใช้ไม่ดีก็เรียบร้อยนะครับอ่ะประมาณนี้ นี่ลิงก์อยู่นี่นะครับกดเข้าไปอยากได้อะไรจัดไปนะครับบัตรเครดิตก็แปะลิงก์ไว้ให้ อสังหานะครับ ประกันรถยนต์นะครับ อุปกรณ์กีฬานะครับ แปะไว้ให้หมดนะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะฮะ เต็มหมดเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าคอม ได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ โอเค สวัสดีครับ